สวัสดีครับผมตั้มครับ
สวัสดีค่ะ พี่นันค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่ที่โครงการไหนครับพี่นัน
Bangkok Boulevard Srinakarin - Bangna ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วิธีการเดินทางมาที่โครงการนี้เดินทางวิธีไหนได้บ้างครับ
เดินทางง่ายมากค่ะ ถ้าเรามาจากถนนศรีนครินทร์นะคะ เราก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหนามแดงได้เลยค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าวิ่งตรงไปเราก็ไปทะลุกิ่งแก้วได้เลยค่ะ
ครับพี่นันเรามาพูดในส่วนของตัวบ้านกันนะครับ
ค่ะ ค่ะตั้ม
พี่นันครับเนื้อที่ที่นี่ฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
หกสิบตารางวา
ครับ
พื้นที่สอยรวมต่อเติมแล้วค่ะตั้มอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบตารางเมตร
แล้วก็ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับตัวประตูเป็นประตูรีโมทด้วย
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็ที่เรายืนตรงนี้นะฮะที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดได้สองคันด้วยกัน
ใช่สบายสบายด้วยส่วนด้านข้างของเรานะคะ
นะครับ ครับ ครับ
เราสามารถทำเป็นห้องเก็บของได้นะคะทำเป็นห้องแม่บ้านหรือห้องคนขับรถก็ได้ค่ะ
ครับ พี่นันตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตรงนี้เจ้าของบ้านเขาซื้อขึ้นมาเป็นเนื้อที่พิเศษเพื่อที่จะทำบ้านน็อกดาวน์
โอ้โห ครับ
แล้วก็อาจจะทำที่นั่งเล่นก็ได้ค่ะเผื่อเหลือยังไงก็เอาไว้ทำสวนได้
ครับผมตรงหลังคานี่ครับพี่นันก็คือที่ตั้มเห็นเนี่ยคือเขามีรอบบ้านเลยนะฮะอันนี้เป็นแบบไหนครับพี่นัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแบบกันสาดกันฝนกันแดดได้ แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเป็นของลูกเทคค่ะ
พี่นันครับแบบบ้านที่นี่นะครับเป็นแบบ
ค่ะ
host ด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่เราเห็นด้านซ้ายมือของเราเป็นห้องโถงแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยยังมีในส่วนของเป็นตู้ built-in ซึ่งเป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
Hafele
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะฮะตามมาดูตรงนี้เลยครับตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ซึ่งในบ้านนี้นะฮะติดทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันความปลอดภัยนี่สุดยอดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
พี่นันครับจอนี้เป็นจออะไรครับพี่
เป็นสัญญาณกันขโมยค่ะตั้มค่ะ
ดีมากๆเลยนะฮะ
ส่วนประตูด้านข้างเนี่ย เราสามารถเข้าจากฝั่งที่จอดรถมาได้เลยเกิดเรามีสองใช่
อ๋อ ก็คือมีสองทางเข้านี่มีสองทางเมื่อกี้เข้าทางหนึ่งอันนี้ก็อีกทางหนึ่งก็คือเข้าทางที่จอดรถได้เลย
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับพี่นันครับดูครัว กว้างและ ใหญ่ตอบโจทย์เลยนะฮะคนที่ชอบทำครัวโดยเฉพาะซิงค์น้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ
กว้างมากๆเลย
สแตนเลสอย่างดีเลยนะตั้ม
นะฮะ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ของ Hafele ด้วย
ค่ะ
นะครับและยังมีเตาไฟฟ้าสอง สองหัวด้วยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ
พี่นันครับหลังนี้นะฮะตั้มจะบอกเลยว่าพิเศษกว่าหลังอื่นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะหลังบ้านของเราเนี่ยไม่ได้ติดกับหลังอื่นเลยนะครับเป็นสวนเลย
ใช่เลยเลยทำให้บ้านเรารู้สึกโปร่งโล่ง
ครับ
เย็นสบาย
ครับผมอ่ะ
นะคะ อืม
แล้วก็บันไดนะฮะเป็นบันไดที่ต่อเติมเพิ่มเข้ามาอีกทำใหม่เพิ่มเข้ามาอีกทำใหม่หมดเลย
ทำใหม่เลย ทำใหม่เลยทำใหม่เลยค่ะตั้มค่ะ
นะฮะเป็นบันไดไม้
ถูกต้องเป็นบันไดไม้อย่างดีส่วนราวจับนี่นะคะเราใช้เหล็กพ่นสีอย่างดีอบเลยอ่ะ
ครับ โอ้โห
ไม่มีการขึ้นสนิมแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับผมชั้นสองนะฮะพี่นันครับพื้นเนี่ยปูด้วยอะไรครับพี่
ใช่ตั้ม ปูด้วยลามิเนตค่ะเอ่อตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะตั้มสบายสบายมีกระจกเปิด
ครับ และยังมี ระเบียงด้านนอกให้ด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วก็ชั้นสองนะครับเราจะมีทั้งหมดหนึ่ง master bedroom นะครับแล้วก็มีห้องนอนเล็กอีกสองห้องด้วยกันนี่นะครับ
ใช่
master bedroom ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะฮะก็คือมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นแบบ built-in ด้วยนะครับพี่นัน
ถูกต้องจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะค่ะ
จุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ อ่ะมาดูเลยนะครับนี่ฮะ
ค่ะ
ระเบียงเป็นระเบียงที่กว้างมากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือเขาทำต่อเติมเพิ่มใช่ไหมครับพี่นันด้านนู้น
ใช่แล้วก็เจาะประตูด้านข้างออกมาให้เดินออกมาสบายๆเลยค่ะ
ใช่ครับ พี่นันครับห้องนอนที่สองนี้นะฮะ
ใช่ค่ะตั้ม
เป็นอีกหนึ่งห้องนอนและที่พิเศษกว่านั้นนะฮะก็คือทางเจ้าของเนี่ยได้ต่อเติมห้องน้ำไว้ในตัวใช่แล้วครับ
ไว้ในตัวห้องเลย ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ
ค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามนะคะ
ครับ
เอ่อเราจะเห็นว่ามีบาโคนี่เพิ่มขึ้นมาแล้วเจ้าของห้องเนี่ยเขาได้ต่อเติมเพิ่มฉากกันแดดนะคะหรือสามารถเปิดรับลมได้สบายๆค่ะ
ครับ ครับ สรุปโดยรวมของบ้านหลังนี้นะครับพี่นัน
ค่ะตั้ม
บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเพราะเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก
วัสดุอุปกรณ์ก็ใช้ของเฮเฟเล่ทั้งหมดเลยค่ะ
ๆแบรนด์ดี
แบรนด์ดีส่วนหลังคา
ครับ รอบบ้านเลยนะฮะเป็นของ
ใช่
Roof Tech นะฮะ
กันทั้งแดดกันทั้งฝน
แค่นั้นไม่พอนะครับ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดมีสี่ตัวสัญญาณการขโมยอีกแอร์อีกสี่เครื่องคือทุกอย่างเนี่ยทั้งพิเศษทั้งกว้างขวางตอบโจทย์ทุกๆอย่างแล้วเรารออะไรครับพี่นัน
ซื้อสิคะตั้ม
ซื้อนะฮะ
คุ้มมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับท่านไหนนะครับผมที่สนใจที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะก็สามารถติดต่อผ่านมาที่
ทางเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ด้านล่างนี้ได้เลยสุดท้ายนี้นะครับผมเราสองคนนะฮะขออนุญาตฝากช่องบ้านของขวัญ
ค่ะ
นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะหาบ้านดีๆ มานำเสนอในช่องบ้านของขวัญติดตามกันนะคะ
มานำเสนอ
อย่าลืมค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันครับ